วิธีประกอบราวตากผ้าสแตนเลสตัวใหญ่นะครับผมอันนี้คือเราเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยแบบนี้แล้วก็ตัวที่เป็นตัวขาตั้งนะครับตั้งขึ้นแบบนี้แล้วก็เนี่ยลูกค้าดูตามคลิปได้เลยนะครับผมแล้วก็เอาตัวขอบตัวนี้มาใส่ ด้านข้างนะครับผม ลูกค้าตัวดูตัวอุปกรณ์ตามคลิปได้เลยนะครับถ้าดูไม่ทันก็ลูกค้ากดหยุดแล้วก็ดูได้เลยว่า ชิ้นไหน เอามาใส่ตรงไหนนะครับผมนี่ใส่แบบนี้ตรงข้างๆนะครับแล้วก็ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับลูกค้าเป็นเสาตั้งตัวใหญ่อันนี้เนี่ยลูกค้าดูได้เลยนะครับผมแบบนี้เอาเสียบใส่ตรงมุมสี่มุมแบบนี้ได้เลยครับผม แบบนี้เลย ตามในคลิปเลยง่ายๆสะดวกสบายไม่ต้องขันน็อตไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมแค่เอาเสียบใส่ตามที่ โรงงาน ทำมาให้แบบนี้ได้เลยนะครับผมแบบนี้แล้วก็ต่อไปนะครับเนี่ยลูกค้าจะได้แบบนี้เลยแบบนี้ก่อนแล้วก็ต่อไปนะครับผมตัวนี้ตัวที่เป็นสามรูแบบนี้ตามคลิปเลยลูกค้าดูอุปกรณ์ตามคลิปได้เลยแล้วก็เอาลงไปแบบนี้เลยนะครับผมตรงขอบ ด้านข้างแบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผมนี่อีกฝั่งหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันได้เลย นะครับแบบนี้เลยครับ จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็เอาตัวเสาเล็กที่เป็นเสาเล็กแบบนี้เอาเสียบใส่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลย นี่ตามในคลิปเลยแล้วก็ต่อไปนะครับผมก็ใส่ขอบด้านข้างได้เลย นี่ใส่ขอบด้านข้างนะครับผมตัวนี้แบบนี้ได้เลย ก็จะเป็นใกล้เสร็จแล้วนะครับผมแบบนี้ นี่ใส่ด้านข้าง ตามในคลิปได้เลยครับผมแบบนี้เลย นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกัน แบบนี้ได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับลูกค้าเป็นตรงกลางสุดตรงตัวสูงสุดนะครับผมแบบนี้เนี่ยลูกค้าจะได้แบบนี้เลยตัวนี้มันสามารถดึงยืดออกได้ตามในคลิปรีวิวได้เลยนะครับ